วันนี้จะพาเด็กๆย้ายไปบ้านใหม่นะคะ ขึ้นจากน้ำเตรียมแล้วนะ เตรียมแล้วนะ หูสี่ตาสั้นนี่เตรียมแล้วนะ เตรียมอาการจะแลน จะพาเด็กๆกลับบ้านใหม่กันนะคะ ถ้าได้น้ำสดชื่นแล้วเป็นตั้งๆโลดดอก เป็นหูสีสีตาสั้นๆโลดดอก เผลอว่าได้เด้บ่เนี่ย เตรียมแลนเด้บ่เนี่ย ถ้าได้หูสีตาสั้นล่ะเอาแล้ว เป็นคนละบุคลิกเลยล่ะ <laughs> เราจะย้ายบ้านกันนะคะ ไปบ้านใหม่กันค่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว อาการออกแล้ว <laughs> อาการออกแล้ว ปล่อยเขาวิ่งนะ เราวิ่งตามไม่ทันหรอก ฤดูนี้ยังไม่มีข้าว ยังยังไม่ได้ทำนากันนะคะ วิ่งได้ ไปกลางทุ่งนะ แต่เราจับแม่เขาไว้แล้วเขาไปไม่ได้ไกลหรอก เราจะเดินเดินเดิน เดินขบวนกันไป แดดร้อนๆแต่พาอาบน้ำก่อนนะคะ พาแช่น้ำให้เย็นๆก่อน ย้ายบ้านกันเลย ไปกินหญ้าบ้านใหม่ ฝั่งนี้ก็จะสูบน้ำขึ้นให้หญ้า สูบน้ำใส่ให้หญ้าป้องก่อนค่อยขึ้นมา ย้ายกลับไปกลับมาอยู่สิล่ะ ย้ายไปแล้วก็ย้ายมา ต้องผูกเชือกป้องกันเด้ ถ้าแลนแล้วเอาบ่ฟัง ถ้าบ่มีเชือก ถ้าบ่มีเชือกเขาจะไปตามอำเภอใจเขาเลย ต้องมีเชือกป้องกัน โอ้ ยางไว้หลายยางบ่ทัน ยางข้าเดียวลิ้นหอยแล้ว เดินแป๊บเดียวเหนื่อยแล้ว หาดองๆได้เด็กหน่อยมันได้ออกจากบ้าน มันได้ออกจากคอก หาวดีดอดีดอง หากินหญ้า หาวดีดอดีดองแล้ว เดินเดินเดิน ไปลูกไปยาง มันหอนแดดมันนานหอดได้ลูก ใส่ใจยางเขาอ่ะ สวสีหอดไกลอยู่เด้ ไป กว่าจะถึงไกลนะคะ ไกลไกลไกล เริ่มเศร้าแล้ว <laughs> คนนี่ละ <laughs> คนเศร้าแล้ว เศร้าหามหามแล้ว ออกมาข้าวเดียวเศร้าหามหามแล้ว โอ้ต้นกระเดากำลังโป่ง ว่าซ้อมดอก จะไปงานใจ เสียก น้ำใจ เสียกมันขอด ไปบ้านใหม่กันลูกๆอย่าแวะไปทัวร์เด้อ ใส่ใจเด้อ เขารู้เขาฟังรู้เรื่องนะคะ ฟังรู้เรื่องทุกอย่างแค่พูดไม่เป็นเนาะ โอ้ปล่อยน้ำใส่อ้อย ไหลโจไหลจนอะ แน่งามใจอ่ะ ยางลูกยาง ร้อนแดดได้ลูก เขาได้แหนน้ำทางเนาะหิวเนาะ ไป ยางลูกยาง ยางลูกยาง โอ้ยหมากับไปน้ำเบิดสุดโตเลย บึมบั่มบึมบั่ม น้ำเพชรยางลูกยาง เดิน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 ย้ายไปบ้านใหม่กันนะคะ ไปกินหญ้าที่บ้านใหม่กัน ไปไปอย่าแวะลูก หญ้ากันแท้เพิ่นอ่อนเขียวเสร็จแล้วเพิ่นอยากแวะอ่ะ เพิ่นอยากแวะกินอ่ะ บ่ต้องเบิ้งดอกน้ำเพชรบ่ต้องเบิด ไปน้ำมูลูกไปน้ำมู โอ้ตกใจหมา น้ำว่าสูงก็แม่แล้วเด้ อู้บกม่วงต้นใดกระโดกได้ปีน่ะ น้ำว้าสูงเท่าแม่แล้วนะคะ ดูแล้วน้ำว้าจะสูงกว่าแม่เนาะแม่เขาไม่สูงนะคะแม่เขาร้อยสามสิบนิดๆนะคะ แต่น้ำว้าเริ่มสูงกว่าแม่แล้วนะ ช่วงขาเขาสูงกว่าแม่ หางแง่ ขนหางใหญ่ พวงหางก็ใหญ่งามนะแต่เขาเหยียบกันขาดนะคะ น้ำว้าหางขาดสองครั้งแล้วนะ โดนเหยียบ เอารถ ตกใจรถเด้ ไม่ถือค้างเด้อ ไปย่างย่างแน่อย่าเฮาแม่ควายสิตื่น ตกใจรถไปมาถือค้าง ไปย่างไปทางเดียวกันลูก ไปย่างย่างย่าง ตกใจรถ อย่าเฮาอย่าเฮา อย่าเฮา เดิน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  เดิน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  อย่าตกใจรถ ย่างลูกย่างนะมะ แน่แน่ไปถึงทางแล้วเร็วเร็วเร็ว อังยานตื่นรถอยู่ ตื่นรถแล่น กว่าจะถึงก็ ฮ้อนเศร้าหับหาบแหละเด็กๆอ่ะ ไกลอยู่นะคะ ยังอีกไกล ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยอู้หูน้ำเพชรเลย <laughs> น้ำใจอย่าพาลูกลงไป เออมันสิตกสางเพิ่นไหม ลงไปสำรวจยังสาน้ำบ่มีน้ำ เดินเดินเดินวันนี้เราย้ายไปบ้านใหม่กันนะคะ มันดูเราย้ายบ้านกันค่ะ เดินเด็กๆเริ่มเหนื่อยแล้ว คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ย้ายบ้านกันค่ะย้ายบ้านกัน